สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในคลิป Blox Fruits อีกแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็นานนิดหน่อยไหม นะ ก็ตั้งแต่วันพฤหัสมาถึงวันอาทิตย์เลยครับ นานเลย ที่ไม่ได้เจอกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมอาจจะมาเล่น Blox Fruits นะครับผม ซึ่งในคลิป Blox Fruits อ่ะ ใครๆก็ว่าผมต้องผ่านผ่านอุปสรรคเดิมๆที่ผมเคยทำมา ทั้งหมดที่ผมเคยทำมาที่ในไอดีเก่าต้องมานั่งทำใหม่ มันลำบาก ดังนั้น ถ้าใครอยากจะหาทำนะครับ ก็สามารถทำได้ ด้วยการสร้าง ไอ ดี ใหม่ และผมจะขอให้ ไอ ดี ผมเนี่ยไปถึงเลเวลตันไฮได้ แต่เป้าหมายของเราไม่ได้เลเวลตันนะครับผม แต่เป็น เป้าหมายของเรานะครับคือ เป้าหมายของเราเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ย มันไม่ เลเวลตันเนี่ยไอ้เจ้าเลเวลตันอะ เลเวล เลเวลตันเนี่ย ไม่ใช่นะครับผม ผมไม่เอาเลเวลตัน แต่สิ่งที่เราจะทำคือ เป้าหมายของเราที่ที่เราจะต้องการคือ ถึงเลเวลสองร้อยครับผม อันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ ความจริงแล้วเนี่ย เราจะให้ไปถึงเป้าหมายของเราให้ได้ คือเป้าหมายคือนี่ครับ เป้าหมายเลเวลสองร้อย บอกเลยว่าสุดฮอตสุดฮิตแล้วก็สุด เบลอ เพราะว่าถ้าจะผมจะไปถึงเลเวลสองร้อยให้ได้ เฮ้ย ตกใจเสียงกระโดด โอเคแล้วทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เนี่ยดังนั้นเดี๋ยวเรามาต่อสู้กับไอ้เจ้านี่กันเถอะคลิปที่แล้วเราก็เคยต่อสู้มันไปแล้วนะครับ ในคลิปที่สัปดาห์เลยครับผม ซึ่ง โอ้โห ใครเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะมาช่วยผมฟาร์มเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มาช่วยผมฟาร์มเหรอเนี่ยทำไมเลือดลดไวจัง ผมก็สงสัยนะเนี่ยทำไมเลือดเขาลดไวกันจังเลย แล้วเขาฆ่าผมด้วยอ่ะเขานิสัยไม่ดีจัง นี่ก็ไอเบิร์ดไปกินเลยจ้า ก็ไอเบิร์ดไปดีจะรออะไรล่ะ อืมไอเบิร์ดไปดีจะรออะไร เขาฆ่าผมผมเกือบตายอะทุกคน อืมเราต้องเล็งให้ตรงให้ได้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเสียค่าหัวให้เขาฟรีเลย ผมไม่อยากเสียครับผมไม่อยากเสีย ใครก็ไม่รู้แต่ว่าผมขอให้ไม่เสียก็พอ ไปแข็ง แข็งเรียบร้อย แข็งเรียบร้อยแข็งแล้วไปไหนจ๊ะ มีคนมาช่วยผมฟาร์มก็ถือว่าดีนะแต่เขาเกือบฆ่าผมไปอ่ะ เกือบตายนะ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 ที่ใช้ผลแรงมากนะเกือบฆ่าผมเลย ดีนะที่ผมไม่ตายอ่ะถ้าผมตายเนี่ยผมคงเสียค่าหัวให้เขาฟรีละ เฮ้ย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  ไม่ เขาหัวค่าหัวผมไปอ่ะ ผมโกรธจัดเลย ผมไม่ไหวแล้วผมจะขโมยค่าหัวเขาคืน ผมจะขโมยค่าหัวเขา ได้ค่าหัวแค่นี้ ค่าหัวที่เสียไปนี่ คือ ห้า หืม เดี๋ยวนะ เขาไม่มีเหรอ ยังไง ถูกแล้วแบ็คถูกแล้ว แต่เขาไม่ได้มี พี วี พี กันหรอ เลเวลเท่าไหร่เอ้ยจะ พี วี พี กัน ได้ดังนั้นเราไป พี วี พี กันนะทุกคน เดี๋ยว นะใครจะชนะใครจะแพ้ อืมใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่นี่รอบแรกผมแพ้ เพราะผมผมกากเกินไป
มีฉันเขาคงตาย
เอาชนะอยาก พี วี พี กันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนดูนะครับ ท่านผู้ชมครับผม คือทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ในการ พี วี พี กับผมนะ ดังนั้นถ้าอยากจะ พี วี พี กับผมก็สามารถมา พี วี พี กันได้นะ อะไร ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี นะผมว่ามีการใส่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเขาคอมเมนต์มาเนี่ยผมขอตบเลยแล้วกันนะ ตบแตกบอก บอกเลยละบอกลาเตรียมตัวบอกลา
แต่ถ้าไอดีนั้นของคุณ แต่ถ้าไอดีนั้นของคุณกลับมาล่ะ
เตรียมตัวบอกลา บอกลา YouTube ได้เลยถ้าสมมติคุณคุณห้าห้าในคอมเมนต์เตรียมตัวเลย รู้นะ แอบจะ พี วี พี มาจะ พี วี พี กันมีการหัวเราะห้าห้าห้านิสัยไม่ดี ก็แข่งไปดีครับจะรออะไรเอ้ย เลื่อยไปกดออร่าด้วยดิ ออร่าคือการเพิ่มพลังครับ ไป เอา อี เอี้ยว ว่าผลนี้คงไม่น่าจะดีสุดสำหรับผมละ ผมอยากคือเขาทำให้ผมรู้สึกผมอยากจะถอดผลไอทิ้งอ่ะ อืมไม่ไม่ยอมแพ้ ผมไม่ยอมแพ้เขาน่าจะเลเวลเยอะกว่าผมเกินไปหรือเปล่า รอบนี้ก็มาดิครับน้อง ใครจะมา พี วี พี ด้วยใครจะมา พี วี พี ด้วยก็ช่าง แต่ไม่สน ไม่สนไม่โดน ไม่โดนนะสิใช้ผลบอสมูเมกมาเคยใช้หมดแล้วรู้หมด skill เป็นยังไงมี skill อะไรบ้าง ไม่ครบอะดีไม่ครบอะดีจะตายอยู่แล้วหน้าเห็นไหมไม่เห็นตัวเองเลย แข็งแข็ง แข็งไว้เลยเตรียมตัวตาย บอกลาเตรียมตัวตายได้ หมดเลยผมไปท้ากับคนดูใช่หรือเปล่าเนี่ย มีการใส่ห้าห้าห้าอย่างนี้ผมไม่ใช่ อืม อืมตกน้ำไม่เป็นไรครับตกน้ำไม่เป็นไรครับอืมเป็นไงตกน้ำไม่เป็นไรเป็นไรไง มันเน็กมาก ไปดิครับจะรออะไรจะรออะไร ไป เนะตกน้ำไปเลยตกน้ำไปเลย ไปฉากนี้ต้องต่อสู้ให้ถึงครับต่อเออให้ถึงไป ไม่โดน ผมโกรธ ผมแค้น แล้วผมจะหมดช่วยผมหน่อย ไป ไม่โดน ไป เออ ไปเลยแข็ง เรียบร้อยเตรียมตัวบอกลาได้เลย ผมจะชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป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  ไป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 เรียบร้อยไม่มีรางวัลเลเวลแตกต่างกันเกินไป เฮ้ย อะไรล่ะเนี่ย ไม่บอกกันตั้งแต่แรกว่าเลเวลน้อยกว่า ไม่บอกกันเลยเนาะ บอกกันก็ดีนะไม่บอกกันเลยเนาะ ว่าเลเวลน้อยกว่าไม่มีรางวัลเฉย อย่าบอกนะเป็นคนดูอะ สี่ห้าห้าห้าอย่างนี้โดนกลับบ้านเป็นไงล่ะ ไม่แคร์สำหรับคนที่ทำผมตายแต่อันนี้ PVP ผมปล่อยได้ เป็นไงล่ะ ห้าเยอะๆเลยห้าเยอะๆเลยจะได้สำนึกผิดไปห้า โดนเอาคืนซะเฉยว้ายว้าย เอาดีเอาดีจะมาจริงดิจะมาต่อสู้เหรอจะมาต่อสู้เหรอ ซุ่มต่อสู้ดีซุ่มต่อสู้ดีชอบเนาะ PVP อะเลเวลน้อยอะหรือเลเวลมากกว่าเนี่ย ทำตายไปแล้วไม่รู้กี่รอบ แต่เอาเถอะผมไม่มีทาง โดนห้าห้าห้ากลับบ้านรู้สึกไง อย่าลืมนะครับคนที่เป็นเขาอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกความรู้สึกของเขาเลยถ้าเขาไม่บอกผมหาได้ ตามหาคุณ นี่แหละมา quest ออก quest เดิมอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ทุกคนเห็นฉากการ PVP แล้วใช่ไหม ที่ผมอ่านไปหมดแล้วจะใส่รูปหัวใจไว้ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วผมอ่านไปแล้วครับ PVP ทั้งหมดอ่ะ ผมอ่าน PVP หมดแล้วครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับผม ถ้าเขาจะบอกว่าเขายังไม่ได้ PVP แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่แน่นอน คนนั้นน่าจะคนละคนเลยแหละ อืมเลเวลน้อยกว่าก็ไม่บอก เนาะ อืมจะใช้อะไรก็สร้าง สู้กับผมไม่ได้อะดิอย่าบอกว่าอ่อนให้อ่ะ ผมว่านี่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาน่าจะแบบว่า ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก เขาห้าห้ามาผมห้าห้ากลับผมว่าผมคือมูฮ่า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  What the hell คางคกแถวบ้านฉัน มันร้องมูฮะฮะ มันใช่กบคางคกกันแน่นะแต่นั้นเดี๋ยวเราไปทำการต่อสู้กับตัวนี้กันนะครับ ผมอยากจะเลเวลให้ถึงสองร้อยให้ได้ ถ้าสองร้อยน่าจะไปถึงเกาะสกายเปียไหม ผมก็ไม่น่าจะรู้แหละเออเอาดี ผมขอให้ให้เลเวลเยอะก็พอ ตอนนี้คลิปวิดีโอก็น่าจะดำเนินการมาถึงสิบวินาทีเอ้ยสิบวินาทีเหรอไม่ใช่สิบนาทีแล้วครับทุกคนตอนนี้คลิปวิดีโอดำเนินการมาถึงสิบนาทีแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะใส่ช่วงเวลาการที่จะมีบ้างอย่างเช่น พี วี พี ช่วงเริ่มคลิป พี วี พี อยู่ในคำอธิบายนะครับผมจะมีช่วงทุกตอนเลยนะครับผมที่ผมจะทำให้เฉพาะคลิปนี้นะครับผม คลิปหน้าอาจจะไม่มีอาจจะมีบางคลิปครับผมที่ผมใส่ไว้ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงไปครับ อืม มาดีมาดี มาดีมาดี ไป เอ้ากลับมาอีกแล้วเหรอไม่สน คนเดิมไหม ไม่น่าใช่ เพราะคนเดิมเขาจะเป็นผู้หญิง แต่คนนี้เขาเป็นผู้ชาย เขาเป็นผู้ชายทุกคนเฮ้ยหรือเป็นคนเดิมนะเนี่ยใช่ผลแมกมานี่แหละถูกต้องคนเดิมเลย คนเดิมเลยคนเดิมเลยคนเดิม เรียบร้อย อืม จี จี ครับทุกคน จึบจึบจึบ จึบจึบ นี่ ตอนนี้เราก็มีพลังงานโคตรจะเยอะเลยนะทุกคน เป็นไงล่ะดีเชียว ตอนนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่มีรางวัลเลย อุ๊ย โดนประกาศหาค่าหัวเลย ทีเดียวโดนประกาศหาค่าหัวเรียบร้อยเลย อ่ะฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ฟาร์มอย่างไวเลยครับ เพื่อจะถึงเกาะใหม่ให้ไว เฮ้ยอะไรเนี่ย เดินลงมาทำไม เฮ้ยใครอ่ะ คุณได้รับค่าหัว ว่าตาเฮลให้ค่าหัวฟรีทำไม ไม่ต้องให้ก็ได้ reset ตัว ผมได้ค่าหัวไปเลย What ใครเคยเจออย่างนี้บ้างครับ บอกผมทีในคอมเมนต์ ใครเคยเจอบ้างผมเผลอไป เราเผลอไปตีเขาแล้วเขาจู่ๆเขาก็กด reset ตัว แล้วเขาอ่ะ ผมก็เลยได้ค่าหัวฟรี ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้าง บอกผมที ตอนนี้นะครับผม ผมอยู่ในอันดับสามของ rank นะครับผม อันดับสามนะครับ ของ rank โจรสลัดครับผม เป็นอันดับสามเลยหมดเลยอันดับสามอันเนี้ยโหดแน่นอน
คุณมีค่าหัวเท่าไหร่
ตอนนี้เราก็จะมีค่าหัวนำอยู่ประมาณนี้
แปดหมื่นเจ็ด แปดหมื่นเท่าไหร่แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแค่นี้เอง
นี่ครับ เราไปต่อกันเถอะครับทุกคน ดู ทุกคนเมื่อกี้ผมโดนเขาล้อเลียน ไม่ใช่คนนั้นนะเดี๋ยวคนเนี้ยทุกคนได้ยินเสียงนี้ไหม
ล้อเล่น
เขาล้อเลียนผมก็จะตุบ
ปง พี่โนโนหูมานี่หน่อยยังมีอะไรบอก
เอาดี ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ลงไมครับเบต้าได้นะ แต่มันไม่มีการติดตั้งมันต้องเป็นแอปของ Apple ไม่ได้
เอ่อ เมื่อกี้แค่มันรอกินเกิดอยู่ มันไม่เกิดเลยคน ผมรอมานานแล้วยังไม่เกิดเลย ต้องรอไปสักพักแล้วมั้ง เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มให้เสร็จก่อนนะครับผม
หนึ่งในห้อง
ขณะที่ผมรอเขาผมโดนคนนี้เขาตีผมเอ้ย
พี่โนในค่าหัวอันดับหนึ่งค่าหัวอันดับหนึ่งในแรง
ผมอะ โกรธ
เย้
เขามาก เดี๋ยวผมจะต้องตีเขาให้ตายก่อน
งั้นขอ
จู่ๆเขาก็มาฆ่าผมเลย ดูดิ
งั้นขอกลับก่อนแม็กมาก่อนนะ
อืม ไม่ยุติธรรม
ซุ่มผมก่อนดีกว่า
เจ้าจริงดิ แข็งไปตาย เรียบร้อยเลย โอ้โห โคตรโหด โคตรโหด โหดเกิน โหดเกิน ใจเย็นครับ พี่ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ผมขอโทษ ไม่ต้องขอโทษเขาละ ผมเกลียดคุณ ผมเกลียดคุณ ผมไม่ชอบคุณ นักจะขยง ใช่ไหม อยากจะ PVP ใช่ไหม ได้ เอฟ ซี กดติดตามยัง ถ้าไม่กดติดตามผมขอว่าให้แรงที่สุดที่ทำได้แล้ว ไปแข็ง ไป ไป เรียบร้อย จะเอาคืนให้แรงกว่านี้ คอมแม่ของฉันจะเปลี่ยนเป็นหมัดเท้า จะโดนไหม ทำไร ทำไรเนี่ย ไม่โดนเลย ไง เอ้ยสมเหตุสมผลซะเหลือเกินเรา ไป นกไม่โดนเลย นกเป็นอะไรหรือเปล่าครับ บินผิดหรือเปล่า ถูกต้องแล้วนะ ชนตัวหรือเปล่า ไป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  ไม่โดนผมหรอก ไม่โดนแหละ นะ อืม อวดเก่งดีนัก อือหือทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไร ทำไรครับทำไร ทำไรทำไรทำไร น่าจะเลเวลมากกว่าผมแน่นอน เขาจะฆ่าผมอย่างเงี้ย ผมว่า เขตแถวนี้มันน่าดูไม่ปลอดภัยเลยทุกคน ผมกลัว ผมโดน PVP กี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ดูนะ ไม่ถึง เฮ้ย จะมาตามผมเหรอ จะมาตามผมไม่ทันหรอก คุณเดินบนหน้าไม่ได้หรอก มูฮ่าฮ่าฮ่าในจริงก็ไปเปิดเผาสลามาสิ อืม ได้ อืม ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว แข่งไปเลยดิ จะรออะไรล่ะแข่ง
ก่อนที่ฉันจะไป
แข่งไป
กับพ่อผมจะไปหาเรื่องเด็กแถวบ้านที่มาตบพี่ผมครับ
นี่ มาดิ ไปเลย ป้อมปราการมารีน นี่แหละ มันก็คือเกาะมารีน นี่ผมเดินไปเดินมา นี่ เขาไม่โดนผมเลย ไอ ไปแข็ง ไปเลย <laughs> อยากหาเรื่องนักใช่ไหม นี่ครับ ผมจะโดนอย่างนี้ครับทุกคน บางใครใครใครก็ถูกโดน PVP อย่างนี้แหละ เอ เอฟ เค อยู่ดีๆจะโดน PVP ต้องใส่รัวๆครับผม ไม่ไม่ไม่อยากโดนเอาเข้าหัวฟรีๆไป ไปไปไม่ได้ครับทุกคน
เหยียบหลังเหรอ
ผมไม่อยากให้เสียค่าหัวฟรีๆ ผมไม่อยากโอ้ยโอ้ยโอ้ยโยโยโยใจเย็นโบโบเกือบจมน้ำโบร
แป๊บนึงนะขอไปเกาะพี่รอก่อน
เกือบจมน้ำอ่ะ
เกาะคุณอยู่ทางไหน
อืมอ้าว what the
เกาะคุณอยู่ตรงไหน
hell ตาย
เกาะคุณอยู่ไหนอ่ะ
ทำไงดีเนี่ยผมโกรธแล้ว
คุณพาไปหาเกาะคุณดิ
ดังนั้นก็
พาไปหาเกาะคุณหน่อยเดี๋ยวผมไปจัด
ไปต่อ ไปจัดการมันต่อทุกคน
ให้
ร้อน
หัวร้อนก็ไปแช่ตู้เย็นดิ
อยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหม What the hell ผมจมน้ำผมจมน้ำช่วยผมด้วย แล้วจริงก็มาหาผมสิ เอ้าโดนแตก
เขายังไม่ได้เหยียบ
แตกกลางทะเล นี่ เอา เลเวลสูงกว่าก็ไม่บอก โอ้ไม่ได้ค่าหัวเลยที่ทำไปเมื่อกี้คืออะไร
เลเวลเท่าไหร่นะ
อืม นี่แหละ ผมไปสู้กับเลยคนเลเวลสูงๆมาหลายคนยังไม่ได้รางวัลเท่าไหร่เลย ผมโคตรเศร้าเลยไม่ได้รางวัล ทำไมอ่ะ อืม เฮ้ย ยังตามอีกเหรอ
คน
โบเดี๋ยวแย่งฟาร์มเลยโบ โบ ตายเถอะโบ
อ่า ลืมไปเลยว่าอยู่เกาะกลางนี่นะ
เอ้าฆ่าผมเหรอ ได้ ชอบฆ่าใช่ไหม เดี๋ยวเปิด skill ulti ให้ดู อือหือ ได้เดี๋ยวเราจะต้องไปโจมตีมันนะทุกคน อืม ไป จะตายใช่ไหมไม่สนตายก็ตายไปสิจะรออะไรล่ะ เรียบร้อยครับตาย <laughs> มีความสุขซะเหลือเกิน ที่ได้ฆ่าเขาตายไป ผมรู้สึกมีความสุขจริงๆที่ผมได้ฆ่าเขาตายไป รู้สึก <laughs> รู้สึกดีจริงๆที่ผมได้ค่าหัวเขามาแต่ผมไม่ได้อะไรเลย รู้สึกไม่ดีจริงๆ ไม่ได้อะไรเลยโจมตีแล้วแต่ไม่ได้ค่าหัวผมรู้สึกแปลกๆผมสู้ไปหลายคนแล้วยังไม่ได้ค่าหัวเขาเลย เขาจะได้ค่าหัวผมไหมเนี่ย
ฉันมาได้มีดาบ อ่า
เออ
อุตส่าห์
เขาก็ไม่ได้ค่าหัวผมดูดีแหละ ผมคิดว่าหมอนั่นมันค่าหัวเท่าไหร่ โก๊ก นี่มันค่าหัวสูงกว่าผมได้ไหม แป๊บนะ
แต่ผมค่าหัวสูงสุดไม่ใช่หรือ
ค่าหัวสูงกว่าฉันใช่ไหม หืม มาสิมาสิ
คุณค่าหัวแค่แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดเจ็ดเอง
เนาะ อืมนิสัยไม่ดีจะต่อยอีกเหรอ หืมชอบเหรอใช้ผลยางอ่ะ หืมหืม
แป๊บนึง
หืม อืม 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 เนาะจะต่อยเนาะ เดี๋ยวรอซิมันตายดีกว่า ฮ่ายไปละ ไปต่อสู้กับตัวนั้นต่อดีกว่า ทุกคนโอ้ไม่มาอีกละผมโกรธแล้วนะ แอบแย่งผมใช่ไหมได้ นี่ นี่แหละครับสาเหตุที่ผมจะต้อง ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ แต่ผมจำเป็นนะครับผมที่ต้องทำมัน ผมไม่ตั้งใจนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ จู่ๆเขาก็มาตีผมแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้อะไรเลย อืมเรียบร้อยแล้ว ไปดูซิมันมาหรือยัง เว้ยไม่เกิดเลยเหรอไม่เกิดเลยเหรอโบรโบรโบรได้ยินได้เดียวไม่เกิดเลย ทำไมไม่เกิดอ่ะทุกคนมันอาจจะไม่อยากเกิดก็ได้เดี๋ยวเราทำ quest ดีกว่าเออ เงินก็ยังไม่พอสมผลไม่เกิดอีกเกิดเร็วๆถ้าไม่เกิดเดี๋ยวจะระเบิดที่นี่ เอาเถอะมันเขาไม่เกิดแล้วมั้งเดี๋ยวไปดีกว่า เอาเดี๋ยวทุกคนตอนนี้มันก็ไม่เกิดแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปตีมันอีกรอบหนึ่งดีกว่าครับสวัสดีครับ